ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังต่อไปนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ทางด้านของภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด จากความคาดหมายของลักษณะสภาพอากาศในอีก เจ็ด วันข้างหน้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นั้น บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมยังประเทศไทยทางตอนบน เหนืออีสานกลางและตะวันออกในขณะที่ทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศค่อนข้างร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยจะเริ่มจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนทางภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะวันเวลาถัดไป ตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมจนถึงช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกอากาศเปลี่ยนอีกครั้งทำให้ในประเทศไทยทางตอนบนจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัด โดยทั่วไปนั้นจะเกิดฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันได้จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างได้ ภาคกลางทางตอนล่างและทางภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันยังคงทำให้ทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตลอดช่วง ลักษณะเช่นนี้นะครับจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก ให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนและต้องคอยจับตาและก็เฝ้าระวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแอดมินขอแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกครั้งนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเน้นย้ำมาแล้วนะครับว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยความคาดหมายของลักษณะสภาพอากาศประจำวันนี้หลายภาคมีดังต่อไปนี้นะครับทางภาคเหนือยังคงมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดกับจะเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันได้นะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก ถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดนะครับ แล้วก็จะเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันได้ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ถึงร้อยละสิบของพื้นที่ ลมกระโชกค่อนข้างแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากเน้นไปทางบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางยังคงมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวันได้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกนั้นยังคงมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัด แล้วก็จะเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเมฆเป็นบางส่วน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเกิดอากาศที่ค่อนข้างร้อนในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลยังคงเกิดอากาศที่ค่อนข้างร้อน และก็จะมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยฝากกดติดตามกันด้วย กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ กดกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ